สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นวันที่สาม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สามในระดับปริญญาตรีจาก หก คณะ หนึ่ง วิทยาลัย หนึ่ง สถาบันได้แก่คณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยโลกคดีศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะพยาบาลศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งเป้าหมายในการพัฒนาไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับสากล มุ่งเน้นทางด้านวิชาการและการให้บริการด้านสุขภาพผ่านโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สะท้อนถึงศักยภาพในการบริการสุขภาพที่มีคุณภาพแก่ประชาชน เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบเอ็ด และก้าวสู่ปีที่ สามสิบแปด ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จึงร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเดินหน้าโครงการจิตอาสาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมแก่ผู้ยากไร้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นปีที่ หก ของการดำเนินโครงการ มียอดรวมการผ่าตัดทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ข้อ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังได้จัดตั้งศูนย์ผ่าตัดเปลี่ยนข้อธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นศูนย์ผ่าตัดครบวงจรแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียนใช้เทคโนโลยีการรักษาด้วยแขนหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดและนวัตกรรมการระงับปวดที่ทันสมัยจากทีมอาจารย์และบุคลากรการแพทย์เฉพาะทางซึ่งสามารถเพิ่มจำนวนการผ่าตัดจาก หนึ่งพัน ข้อเป็น ห้าพัน ข้อในแต่ละปีมีบริการที่สามารถเข้าถึงได้และในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปิดศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์ภายใต้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติให้บริการทางการแพทย์แบบครบวงจร One Stop Service คุณภาพระดับพรีเมียมยกระดับศักยภาพการบริการด้านสุขภาพให้กับประชาชนทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและภาคกลางทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในอาทิคลินิกกระดูกและข้อคลินิกผิวหนังคลินิกหูคอจมูกคลินิกอายุรกรรมคลินิกหัวใจและหลอดเลือดคลินิกศัลยกรรมคลินิกจิตรักษ์คลินิกกุมารเวชคลินิกสูตินรีเวชศูนย์เลสิกศูนย์ส่องกล้องศูนย์รังสีวินิจฉัยซึ่งสะท้อนถึงปณิธานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนและแสดงถึงศักยภาพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในการมอบการดูแลที่มีคุณภาพแก่ประชาชนทุกกลุ่ม
วิไรไพศิษฐ์นายโสรสโสรส ชีวิตเลาหะสรานนายชยพรร่วงทองสุขนางสาวปิยพัฒน์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงและสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึก สำหรับงานวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นภายใต้ชื่อเชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติรวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย ทั้งนี้พิธีวางพวงมาลาช่วงแรกเป็นการวางพวงมาลาของผู้แทนจากส่วนราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนสมาคมมูลนิธิทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆมีผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นประธานในพิธีจุดตะเกียงตามประทีปและสักการะอัฐิณห้องจารึกชื่อผู้สละชีพเพื่อชาติภายในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพื่อประเทศชาติโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความมั่นคงประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปโรงพยาบาลปัตตานีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ร้อยโทธงพักสุกรวัชรินทร์เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานี จากนั้นไปสถานีตำรวจภูธรสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หกสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจพื้นที่อำเภอสายบุรีที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องคมนตรีเดินทางไปด่านตรวจปือราเปะอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค เจ็ดสิบห้า ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นไปฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์แปด อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งร้อย ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอจะแนะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับวันที่ สิบสี่ และ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากนั้นไปฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์ห้า อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค เจ็ดสิบห้า ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอบันนังสตาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่สิบตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ในโอกาสนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการติดตามการดำเนินงานในเรื่องต่างๆของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อและเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้วสามารถหางานทำได้ทันทีหรือจะนำความรู้ที่ได้ศึกษามาไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้ต่อไป นักเรียนทั้งหมดจะพักอาศัยในโครงการตลอดหลักสูตรหนึ่งปีไม่เสียค่าที่พักค่าอาหารและค่าเล่าเรียนและการศึกษาการสอนเน้นการปฏิบัติได้จริงและสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ปัจจุบันเปิดสอนห้าหลักสูตรได้แก่ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมและช่างสีรถยนต์ องคมนตรีติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลย วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยพร้อมมอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยและให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายเป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียงดูแลประชาชนในเขตอำเภอด่านซ้ายและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายให้กับโรงพยาบาลภูเรือและโรงพยาบาลนาแห้วมุ่งพัฒนาสุขภาพด้วยนวัตกรรมและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายให้บริการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับการวินิจฉัยโรครวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นลดเวลาเดินทางลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยได้รักษาทันท่วงทีโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองและภาวะบาดเจ็บที่ศีรษะ ที่ผ่านมาให้บริการผู้ป่วยรวม ห้าร้อยสิบสอง คนเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สิบสาม คนให้ยาละลายลิ่มเลือดทำให้ไม่มีปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาตและยังให้บริการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงเมื่อพบผู้ป่วยสามารถส่งต่อรักษาได้ทันท่วงที โรงพยาบาลยังเข้าโครงการแก้ไขปัญหาโรคพยาธิใบไม้ในตับและมะเร็งท่อน้ำดีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นรณรงค์ให้ผู้เสี่ยงสูงเข้ารับคำแนะนำปรับพฤติกรรมและคัดกรองโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีด้วยอัลตราซาวด์รวมทั้งให้ชุมชนรักษาสิ่งแวดล้อม มีนิทรรศการหนังสือภาพสำหรับเด็กค่ายศิลปะพัฒนาชุมชนและโครงการด่านซ้ายกรีนเน็ตผลิตพืชผักปลอดภัยจำหน่ายเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้ผู้บริโภคเป็นต้น จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ